สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไปดาวแล้วค่ะ วันนี้มีดาวสองดาวนะ นี่นะคะ เมื่อคืนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมา 06 นะคะ มา 06 นะ เราไม่ได้มาตัวเน้นนะทุกคน ดาวปกมาวิน 68 นะคะ มา 68 นะ ร้อนมากยุงเยอะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดาวนะคะ ดาวนะฮะ ไปอะไรกันดีวันนี้ วิน 6 วิน 5 ตัวใช่ไหม ถ้าวินมีวิน 4 ตัวนะ ทุกคนวิน 4 ตัวได้นะคะ นะคะ นี่คือวิน 4 ตัวนะ ดาว VIP ดาววัดใจนะทุกคน เจาะเลย 025 นะคะ เจาะ 025 เลยนะคะ เน้นเราไม่ถนัดเลย 06 น่ะ ตามสูตรนะทุกคน ถ้ามาแล้วก็เบาก็ได้นะคะ 06 02 02 ในตัวของเขานะคะ 2 ก็ 21 25 28 นะคะ แล้วก็ 05 นะนี่ 05 25 02 นะคะ 51 51 เราไม่เจาะนะ เพราะ 51 อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ 51 ตรงนี้นะคะ 54 58 นะคะ ถ้ามี 62 นะคะ ทุกคนก็จะต้องมี 92 นะคะ ใช่ไหม ใช่ นะคะ วันนี้จะจับ 3 ตัวก่อน อยากจับ 3 ตัวให้นะทุกคน 55 205 นะคะ ทุกคนสามารถวิน 4 ตัวได้ วิน 6 ตัวได้นะคะสำหรับ 3 ตัวนะ ตัวเด่นของทุกวันพฤหัสนะคะ ถ้าใครไม่สนใจก็ข้ามตัวเด่นไปได้เลยนะคะสำหรับตัวเด่นนะ ฟันศูนย์นะคะ ทุกคนจะต้องมาสักดาวนะศูนย์นะแมมพรุ่งนี้วันพระเด้อ ใช่ไหมพรุ่งนี้วันพระนะคะ09ต้องมีแน่ๆ0กับ9สำหรับดาวนะ นี่คืออาจารย์ดาวนะ อาจารย์ดาวนะ <laughs> นะคะ ที่ขีดเส้นใต้นี่ก็คือเน้นนะทุกคน นะคะ ประมาณนี้สำหรับดาวปกติกับดาว VIP นะคะ 03 06 09 21 25 28 51 54 58 51 อยู่ตรงนี้แล้วเราก็เลยไม่ได้เจาะ 51 ให้นะทุกคนประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเจาะก็เจาะได้ นะคะ ประมาณนี้ อ๋อ นั่นไงหนูว่าแล้ว จะต้องมี 01 ด้วยนะทุกคน จบปิ้งนะฮะ นี่ นะคะสำหรับดาวนะ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ วิน 4 ตัววินอะไรก็ว่าไปนะคะ ตัวเด่น 4 6 8 4 0 4 3 4 7 6 2 6 5 6 9 8 1 8 11 วะไม่เป็นไรนี่ไม่ข้ามไปข้ามไปอันนี้นะคะ ตามสูตร ดาววัดใจนะทุกคนมาคือมานะคะผิดถูกอย่าว่ากันเด้อขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ดึกแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ